สวัสดีครับ มิตรรักแฟนหมัดมวยชาวนะนะนะ ไทยแลนด์ที่เคารพรักทุกคน ถ้าคุณชอบมวย เราคือพวกกัน อัปเดตข่าวสารวงการกำปั้นโลกด้วยกันกับผมเช่นเคยนะครับ แอดมินหำใหญ่ เจ้าของฉายาอนาคอนด้าแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ช่วงนี้มีข่าวของโรมันกอนซาเลส มีข่าวของโนนิโตโดแนที่ออกมาส่ง message ไปถึงโรมันนะครับว่าอยากจะชกด้วยนะฮะเหมือนทางโรมันก็รับรู้เรื่องนี้นะครับ แล้วก็แบะท่าด้วย ก็ให้ความสนใจถ้าเกิดอยากจะชกกันเนี่ยก็ได้นะ แต่โรมันเขาบอกขอค่าเหนื่อยขอค่าตัวแบบว่าสวยๆหน่อย แล้วก็ถ้าเกิดยิ่งได้ชิงแชมป์ว่างกันด้วยสักเส้นหนึ่งเนี่ยยิ่งจะดีใหญ่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด หรือว่า หนึ่งร้อยสิบห้า นะฮะโรมันก็พร้อมที่จะจัดให้นะฮะสังเกตไหมเวลาโรมันกอนซาเลสเขาให้ข่าวเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องค่าตัวของเขาเป็นอันดับแรกๆเลยนะฮะอ่ะก็ต้องดูก่อนเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีความแน่นอนนะฮะว่าระหว่างโรมันกับโดแนเนี่ยจะได้ชกกันจริงๆหรือเปล่านะฮะก็ต้องอยู่ที่การพูดคุยอยู่ที่การเจรจากันนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามีคนนึงนะฮะเขาออกมาเบรก ไม่อยากให้โนนิโตโดแนเนี่ยชกแล้ว มันน่าจะถึงเวลาที่โดแนจะต้องพักได้แล้ว เออเขามีเหตุผลของเขานะ ลองไปฟังกันดูเขาเป็นใคร แล้วก็ทำไมถึงอยากให้โดแนนั้นแขวนนวมซะตอนนี้เลย โนนิโตโดแนเจ้าของสถิติชนะ สี่สิบสอง แพ้ แปด น็อก ยี่สิบแปด นะครับ ยอดนักชกชาวตากาล็อกวัย สี่สิบเอ็ด ปีพ่ายแพ้ติดต่อกัน สอง ครั้งล่าสุดนะครับ โดยแพ้ให้กับนาโอยะ อิโนอุเอะ แล้วก็แพ้ให้กับอเล็กซานโดร ซานเดียโกด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ The Filipino Flash ก็วางแผนที่จะกลับมาขึ้นสังเวียนต่อไปนะครับ แล้วก็ตั้งเป้าที่จะพบกันกับโรมันช็อกโกลาติโตกอนซาเลส แต่ทว่าโรเบิร์ตกาเซียนะฮะซึ่งเป็นเทรนเนอร์ของเขาเนี่ย ก็ออกมาบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องเลิกชกสักทีนะฮะ พอเถอะเป้า ถือว่าพี่ขอกันแล้วกัน <laughs> โนนิโตโดแนเป็นตำนานไปแล้ว โรเบิร์ตกาเซียกล่าวกับ Boxing Scene นะฮะเขาเป็นแชมป์โลกสี่รุ่น และเขาเคยชกกับนักมวยแถวหน้ามาหมดแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีก โดแนนั่นก็คือหนึ่งในนักชกนะฮะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในยุคปัจจุบันนี้นะครับ โดยเขาสามารถคว้าแชมป์โลกได้ถึง สี่ รุ่นนะครับ หลายๆคนก็คิดว่าอาชีพของเขาเนี่ยมันน่าจะจบไปตั้งนานแล้วนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบสี่ นะฮะเขาก็พ่ายน็อกแบบหมดรูปเลยให้กับนิโคลัสวอเตอร์นะฮะ ต่อจากนั้นอีกปีถัดมาเนี่ยโดแนก็แพ้ให้กับทางด้านเจสซี่แมกดาเลโน แล้วก็แพ้คานแฟรมตันนะครับในปี สองพันสิบแปด อีกด้วย การกลับมาชกในรุ่นแบนตัมเวทนะครับทำให้เขาได้กลับมาโลดแล่นในอาชีพมวยอีกครั้งหนึ่งนะฮะเขาสร้างไฟสุดประทับใจกับการเจอกับนาโอยะอิโนอุเอะในปี สองพันสิบเก้า นะครับแม้ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะแพ้คะแนน แต่ว่านั่นคือไฟคุณภาพระดับ ห้า ดาวเลยทีเดียว และในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เขาก็คว้าแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี รุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ได้สำเร็จ ด้วยการน็อกนอร์ดีน อูบาอาลี ในยกที่ สี่ นะครับ ต่อด้วยการน็อกเรมาดกาบาโย ยกที่ สี่ ในปีเดียวกันนะครับ นั่นจึงเป็นการปูทางไปสู่การชกรีแมตช์กับนาโอยะอิโนอุเอะอีกครั้งในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง ที่บ้านเกิดของนาโอยะอิโนอุเอะประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ และไฟต์นี้ก็จบเร็วเกินคาดนะครับ The Monster เช็คบิลเอาชนะโดแนไปได้ในยกที่ สอง เท่านั้น เขาคือตำนานและเขาประสบความสำเร็จมากมายในอาชีพการชกมวย ดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว ผมอยากเห็นเขาพูดว่าเขาเลิกชกแล้ว แต่เท่าที่เห็นเขาอาจจะอยากชกอีกสัก สองสาม ไฟนะ ผมคิดว่าเขายังมีไฟเหลืออยู่อีกนิดหน่อยในฐานะนักสู้ แต่ในฐานะตำนานเขาเป็นอยู่แล้ว เขาสามารถแขวนนวมได้ตอนนี้เลย และทุกคนก็จะมีความสุข แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเขา เขายังมีร่างกายที่แข็งแรงและความสามารถเพียงพอที่จะขึ้นชกได้ แต่สำหรับผมแล้ว ผมอยากเห็นเขาเลิก ใช่แล้ว ผมอยากเห็นเขาแขวนนวม และสนุกกับชีวิต สนุกกับครอบครัว ภรรยาและลูกๆของเขา โรเบิร์ตกาเซียกล่าวนะฮะ เอาล่ะ ในด้านมุมมองของแฟนมวยกันบ้างนะครับ เห็นด้วยกับโรเบิร์ตกาเซียหรือเปล่านะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร ลองมาแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ขอกำลังใจ โดยการกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยกันละกันนะครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า กราบงามๆครับ